สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะก็จะสอนในเรื่องของการทำ snapshot นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันทำให้งานของเรานะฮะดูแพงดู น่าสนใจขึ้นนะครับ แล้วก็เราสามารถเรียกราคานะฮะกับลูกค้าได้นะก็คือการที่เราเนี่ย snapshot อย่างนี้ครับที่แบบต้องการช็อตแนะนำตัว ใช่ไหมฮะของตัวบุคคล นะเดี๋ยวเปิดให้ดู
เขากำลังสงสัยอยู่ว่า
ปึ๊บ
ผมผู้ชายครับ นี้เราเดินเดี๋ยวเป็นซิกเป็นซิกตายแล้ววันนี้นะครับผมอยากเอาทรงผมเนี้ยช่วยดีอยู่กันพอ ไม่ใช่ร้าน คนไหนเจ้าของร้านคนไหนเจ้าของร้าน
ปึ๊บ เลือกช็อตสวัสดีมาเลือกช็อตสวัสดีมาก็คือช็อตนี้เขาพูดว่าสวัสดีใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นช็อตแนะนำตัว แล้วก็เราก็คือช็อตนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราได้หน้านี้มาเสร็จปุ๊บนะครับไปที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ หรือกดตัวคีย์ลัดนะฮะ W ก็ได้นะฮะแล้วเลือก Quick Select Tool นะฮะ แล้วกด Alternate ค้างนะครับแล้วก็กดเมาส์นะเลื่อนเข้าไป Zoom in เข้าไป แล้วเราเลือกในส่วนที่เราต้องการก็คือตัวบุคคลนั่นเองเพื่อเอามาทำ snapshot แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้ม เฉพาะตัวบุคคล เราก็จะได้แล้วแต่ทีนี้มันมีส่วนเกินนะครับกด alternate ค้างอีกทีนึงนะครับแล้ว เราเลือกจิ้มเอาตรงส่วนที่เรา ไม่ต้องการให้มันติดมาเนี่ยออกแต่ว่าไม่ต้องเนียนครับไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าถ้าเนียนปุ๊บมันอาจจะกินเนื้อของบุคคลเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับแล้วมันเสียเวลาเยอะนะครับหลังจากนั้นนะครับคลิกขวานะฮะเลยแล้วกดคำว่า Layer via Cut นะครับอยู่ตรงกลางแล้วเราก็จะได้ นี่ตัวนี้มาคนมานะครับหลังจากนั้นปุ๊บนะครับ เราก็ ขยายกด Ctrl T นะครับขยายตัวบุคคลนี้ขึ้นมา ปุ๊บจับเอียงให้ดูมีสไตล์หน่อยนะครับตัวบุคคลที่แย่งซีนก็ทับไปเลยนะ ปุ๊บพอได้อย่างนี้มาเสร็จปุ๊บ นะครับเราก็ Enter Double Click นะครับที่ Layer นะครับไปที่ Stroke นะครับเลือก นะครับสีที่เราต้องการนะครับว่าเราต้องการสีขอบขอบบุคคลเนี่ยสีอะไร สีอะไรดี สีม่วงก็ได้แต่ทีนี้สังเกตว่า มันมีไอเนี่ยครับติดมาด้วยก็ไปลบมันสักหน่อยลบมันออกไปเลย หรือใช้ นะครับ Lasso Tool นะครับกด L นะฮะ ลากนี้ ปึ๊บ Ctrl X เสร็จ มันมีติดมาอีกนิดนึง ประมาณนี้ เราได้อย่างนี้มาเสร็จปุ๊บทีนี้ผิวของเขาอะครับมันไม่ค่อยสว่างกด Ctrl L ครับ ลากจุดตรงกลางนะครับไปซ้ายประมาณหนึ่งเลยประมาณนี้ปุ๊บแล้วก็ลากจุดซ้ายนะกลับมานิดเดียวนะครับเพิ่มความเข้ม มันจะเป็นแนว contrast เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวบุคคลนี้มานะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับกด T นะพอกด T เสร็จปุ๊บ นะครับแล้วก็จิ้มไปที่หน้าจอเลยครับว่าเราจะใช้คำว่าอะไรอย่างเนี้ยเขาเป็นแนะนำตัวใช่ไหมครับก็คือตัวนี้คุณพลอยเจ้าของร้าน นี่ ก็พิมพ์ไปนะฮะเอียง นะครับในส่วนของ ตัวอักษรและขยาย ให้ใหญ่ๆเต็มเลย เสร็จปุ๊บต้นฉบับพี่แผนใส่ stroke ม่วงนะครับก็ไปจัดการ stroke ม่วงดับเบิลคลิก stroke ม่วงเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวนะ โอเคเมื่อกี้มันเป็น อันนี้มันเป็น CMYK นะครับเราต้องการให้เป็น RGB นะ CMYK สำหรับไปปริ้นไวนิลนะฮะแต่ว่าถ้าเราทำออนไลน์นะเราใช้สีปกติได้เลยเราก็จะได้นะครับข้อความง่ายๆนะครับเป็นซีนแนะนำตัวของเจ้าของร้านมาแล้ว จึ๊บ ทีนี้ถ้าตัว background นะครับมันเด่นเกินไปนะครับก็ลดสีกด Ctrl U นะครับ ลดสี ปึ๊บ ใส่เบอร์ก็ได้ใส่เบอร์ก็ดูดีนะใส่เบอร์เหมือนจะทำให้งานเนี่ยไปที่บล็อกเบอร์ก็ได้ครับ บล็อกเบอร์แล้วก็ ปรับลดลง สัก10เอาเลข9ดีกว่าเลข9 9เสร็จแล้วครับแล้วก็กด Ctrl S Save นะครับเลือกที่เก็บเป็นที่ที่เราทำงานนะครับก็คือได นะโฟลเดอร์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด 76ไหนวะ76มิถุนาไหมอะจำไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้อยู่ ใน ฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ว่ะ เอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับ Footage นะครับที่ในตัวไฟล์ที่เราทำงานนะครับ Footage เสร็จปุ๊บสร้างเป็น Capture ครับ T C A P T U R E นะครับ Capture เสร็จปุ๊บสร้าง ตั้งชื่อครับ แนะนำตัว คนพลอยคือตั้งไว้ให้ชัดเจนนะครับว่าเราทำอะไร เซฟไว้ใน Capture นะครับ เรียบร้อยครับเราก็จะได้ซีนแนะนำตัวเจ้าของร้านแบบเฟี้ยวๆเท่ๆดีกว่าปล่อยให้มันไหลไปอย่างเงี้ยครับคือไม่ได้มีความสำคัญอะไรเห็นไหมแต่เราทำอย่างนี้มาปุ๊บดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับ ประมาณนี้ ลองดู เดี๋ยวเอาไปเทียบด้านในให้ดูครับ ด้านในหมายถึงว่าเมื่อเอาไปเทียบกับ VDO แล้วนะครับ เราก็จะได้หน้านี้ออกมานะ ติดหัวติดท้ายมันก็จะเป็นแบบนี้ ดูดีกว่า กับแบบนี้นี่ดูมีลูกเล่นครับเป็นบล็อกนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาเราตัดต่อ เดี๋ยวเป็นคอมเมนต์ต่อไปแล้วกันครับอันนั้น แค่นี้ครับการ snapshot ครับ